ข้อเสียของ Mercedes-Benz ครับ EQ ก็คือรถไฟฟ้าทุกรุ่นเนี่ยเห็นข้อเสียอย่างหนึ่งตรงกันนะ K ก็คือมันใช้ได้แค่แบบ 10 ปีเนี่ยจริงไหมมันรับประกันแค่ 10 ปีเนี่ยแบต
ของรถไฟฟ้าเนี่ยปกติแล้วอ่ะตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันรับประกัน 10 ปี หรือ 250,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ถ้าลูกค้าเนี่ยเกิดใช้ประมาณแบบขับรถเยอะไม่ถึง 10 ปี แล้วแบบเหมือนใกล้ถึงจะ 250,000ครับรอบเช็คระยะต่างๆครับคือแบตเตอรี่เนี่ยเวลามันจะเปลี่ยนคล้ายๆเหมือนอารมณ์แบบมือถือ
อืม
ถ้าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเบนซ์น่ะจะมีการเคลมแบตให้เปลี่ยนแบตให้เลย ต้องเข้าเช็คระยะตลอดทุกครั้งนะครับปกติแล้วคือรถไฟฟ้าของเบนซ์น่ะลูกค้าใช้ไม่เกิน 10 ปีแล้วครับ250,000 กิโลเนี่ยลูกค้าบางทีเขาไม่ใช้ไม่ถึงครับแต่ถามว่าราคาที่มันลดมาเนี่ยมัน อนาคตขายต่อแล้วมันดอยไหมมันมีโอกาสดอยแต่มันดอยน้อยกว่าดอยน้อยกว่า
อืม
ใช่
โดยแบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับมันขนาดใหญ่นะมันจะเทียบกับโทรศัพท์มันก็อาจจะไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันขนาดเล็กมันไม่ได้เสื่อมง่ายขนาดนั้นการรับประกันตั้ง10
อืม อืม
ปีนี่ผมว่ามันนานแล้วนะถ้าหลังจาก10 ปี11 12 13 14 15แบตมันก็เสื่อมตามอายุตามการใช้งานแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบตมันจะบวมเป่งเหมือนโทรศัพท์ไม่ใช่อย่างนั้นครับแค่มันเก็บประจุกระแสไฟได้น้อยลงนะฮะแค่นั้นเอง
อืม
นะครับไม่ต้องกังวลครับ